ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หมาสองตัวเล่นกัน <laughs> โดนกัดหูแล้วน่ะ หูยิ่งไม่ดีอยู่ กัดหูเขากัดขาเขาน่ะ อืม หนีหนีหนี อ๋อกินอาหารต่อ หรือเปล่า นึกว่าหนีมากินอาหารไม่ใช่เหรอลูก นั่น นั่น เขาเรียกดำน้ำตาลลูกไม่ได้เรียกหนูเห่าทำไม โอ้ช่วยเขาเรียกเหรอลูก อืมไหนดำน้ำตาลมีไหนลูก อ๋อเล่นกันเหนื่อยกินอาหารต่อ กินเก่งแต่ไม่อ้วนเนาะเราเนาะ อืม อืม อืมนอนเฝ้าอาหาร อืมเก่งมาก เป็นความคิดที่ดีมากลูก